ร้านแว่นตาซิกเนเจอร์บ้านสวนซอยสายตาเสียเท่าไหร่ไม่รู้
เอ็ด
ไปวัดดูเจอแต่พระ นี้เบลพามาแนะนำร้านแว่นตานะครับสายตาเปลี่ยนเลนส์ออกแบบและประกอบแว่น
บริการวัด โดยช่างชำนาญงานมากกว่า สิบ ป
เบีลเลือกใช้แว่นตา progressive อัจฉริยะไอซอฟติกเลนส์
อัจฉ เลน
Blue Auto กรองทุกแสง แสงแดด แสง ยู วี แสงจากหลอดไฟทั้งแสงต่างๆ
รวม
จากมือถือและทีวี เบลเป็นคนสายตาสั้นนะครับ แล้วก็สายตาเอียงด้วยไม่เท่ากันทำให้ถ้าไม่ใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์นั้นการใช้ชีวิตจะลำบากมากๆเลยอะไรไม่ชัดเบลอไปหมดทีนะครับ
ทำ มอง จนบาง
เดินไปสวนกับคนรู้จักนะครับ
ถูก
ทักนะครับว่าทำไมหยิ่งจังเลยไม่ทักไม่ทายสายตาเบลไม่ดีนะครับ
จริงแล้ว
ต้องขอโทษด้วยสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสายตาไม่ใส่แว่นตาจะส่งผลเสียยังไงอย่างแรกเลยคือเสียบุคลิกภาพที่เราจะต้องหยีตามองขมวดคิ้วให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นเมื่อยล้าดวงตามากกว่าปกติ
ตา อย่าง หรือ มีการ อาจ
มีอาการปวดศีรษะเรื้อรังร่วมขึ้นมาด้วยมองเห็นโลกให้ชัดเจน
ที่อยาก มอง
ให้เห็นการไกลปรึกษาได้เลยครับ
ไม่
คุณจ๋าเจ้าของร้านพร้อมให้คำแนะนำดีไซน์รูปทรงของแว่นตาให้เหมาะกับลูกค้า
และ แต่ละ
คนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีบริการวัดสายตาฟรีด้วยระบบคอมพิวเตอร์ล้างแว่นทำความสะอาดแว่นฟรีการซ่อมอะไหล่น็อตปรับแต่งทรงแว่นฟรี
บริการ บริ เปิดบริ
การได้ทุกวัน สิบโมงครึ่งถึงสองทุ่มมาติดต่อคุณจ๋าเจ้าของร้านด้วยเบอร์โทรด้านล่างนะคะร้านนะครับ
สาม ส่วนพิกัด
ก็ตลาดนัดรถไฟบ้านสวนซอย สิบ ไว้เบลจะพามาแนะนำกันอีกนะครับ
เอ็ด
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย